ช่วงคนไทยชวนเที่ยวร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า คนไทยชวนเที่ยววันนี้อิงพาท่านผู้ชมมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ท่ามกลางธรรมชาติ และความหรูหรานะคะ ที่ โอเอซิส บ้านแสนดอยสปารีสอร์ทค่ะ เก้า ปีของ โอเอซิส สปา ที่คุณภาคีและคุณโทบี้ได้บริหารสปามานะคะ ปัจจุบันนี้มี เก้า สาขา และได้ขยายเป็นโรงแรมขึ้น ที่นี่คือ โอเอซิส บ้านแสนดอย สปา รีสอร์ท ซึ่งท่านผู้ชมจะได้พบกับความหรูหราท่ามกลางธรรมชาติของห้องทั้ง สิบเอ็ด ห้องที่มีการออกแบบตกแต่งไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ที่ โอเอซิส สปาแสนดอยบ้านรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ออกแบบด้วยศิลปะแบบล้านนาแบบโมเดิร์นนะคะ ผสมผสานกับ งานเครื่องเงิน และก็งานทองแดง และงานผ้าถักทอมือ เป็นการออกแบบและตกแต่งที่ผสมผสานความอบอุ่นได้อย่างลงตัวและสวยงามค่ะ ความงดงามของสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ผสมผสานกับวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆ ที่ได้รวบรวมมาเก็บไว้ที่โรงแรมแห่งนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเข้ามาแล้วพบกับงานศิลปะที่สร้างสรรค์จากศิลปินที่มีชื่อเสียงก้องระดับโลกนะคะ ได้มาฝากฝังผลงานไว้ที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ การตกแต่งภายในที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะของชาวเหนือและชนเผ่าต่างๆ ทำให้เราได้สัมผัสกับความอบอุ่นที่ลงตัวค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยไม่ล้ามาลายสิ้น เมื่อมาถึง โอเอซิส สปา ค่ะ โอเอซิสบ้านแสนดอยสปารีสอร์ทนั้นใช้วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะที่ปลูกบนเนื้อที่ของเขาเองทั้งหมด แปด ไร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทานอาหารทุกอย่างเนี่ยได้อย่างเรียกว่าสะดวกสบายใจ คุณมาที่นี่แล้ว คุณจะต้องประทับใจเหมือนหญิงๆนะคะ คุณจะได้พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่น แบบประทับใจไม่รู้ลืมทีเดียว และวันนี้นะคะแฟนๆรายการหญิงอิงก็มีบัตรที่พักของ โอเอซิส บ้านแสนดอยมาให้ ฝากคำตอบของคุณเอาไว้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปด และสัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดี ที่จะมีโอกาสมาพักผ่อนที่ โอเอซิส บ้านแสนดอย ซึ่งมีเพียงแค่ สิบเอ็ด ห้องเท่านั้นนะคะ แล้วมาลุ้นรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะ โอเอซิส บ้านแสนดอย สปารีสอร์ท มนต์เสน่ห์ความหรูหราที่แสนจะอบอุ่นและประทับใจท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่นแบบนี้ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย Prima Lifetime นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม เอวิส บริการรถเช่าทั่วประเทศ